มา จักตอกกันค่ะ จักตอกด้วย จักตอกด้วยมือนะ ไม่ได้ใช้เครื่องนะ นี้เป็นไม้ป้องแดง ที่เราทำการ ตัดเขาแบบ เป็นอันนี้แล้วนะ จักตอกทำหูหิ้วแก้วไม้ไผ่ค่ะทุกคน ไม้ป้องแดงอันนี้สีเขาก็จะเป็นสีแบบสีแห้งนะเพราะมัน ไม่ใช่ไม้สดละแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ ก็เอามาทำการแช่น้ำ ฝนก็จะตกอีกแล้ว ใส่ถุงมือก่อน เพราะว่าไม่ใส่ไม่ได้ กันมีดบาดด้วย อันนี้เป็น ส่วนของเส้นนะ เราก็จะใช้มีดเรานี่แหละ ต้องคนที่จักเป็นนะคนที่จักไม่เป็นก็ทำไม่เป็นเลย เราไม่ได้ใช้เครื่องมันไม่ใช้จักมือ ใช้มีดจัก แล้วเราก็ขูดไปเลย ขูดไปเลยเพราะว่าเวลา ขึ้นรูป มันไม่ได้ ขึ้นอีก เส้นตอกนี่เรา เอาไปทำได้หลายอย่างนะคะทั้งสานเสื่อลำแพงก็ได้ งานจักสานทั่วไปก็ได้ ไม้ป้องยาวนี่ เขาก็จะมีความเหนียว เขาจะขูดแบบนี้ อันนี้คือวิธีการจักมือนะ จักเส้นตอกมือนะตอกไม้ไผ่ เอาไว้ทำงานจักสาน เราก็จะขูดไปแบบนี้ ขูดไปแบบนี้ ใส่ถุงมือกันโดนมีดแหละ เนี่ย มันก็จะมีความเหนียว